คนอังกฤษนะคะแล้วก็คนทั่วโลกที่ดูการถ่ายทอดสดนะคะงานเฉลิมฉลองสำหรับงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระเจ้าชาลส์ที่3เนี่ยอาจจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย เพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นจนถึงช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาประเทศไทย
ครับ ใช่ครับซึ่งการเฉลิมฉลองนะครับก็ไม่ได้จบลงแค่ในวันเสาร์นะครับอย่างในวันนี้วันจันทร์ที่อังกฤษเขาก็เป็น
ค่ะ
Public Holiday เป็นวันห่ยุดเพื่อที่ให้ประชาชนสามารถเฉลิมฉลองต่อได้อย่างเต็มที่
ใช ต้อง เอาจริงก็ตลอดทั้งสัปดาห์นะเพราะว่าเดี๋ยววันพุธที่จะถึงนี้นะคะสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองเป็นอีกเอาเป็นว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้ต้องเรียกว่าสัปดาห์แห่งการเฉลิมฉลองเลยนะคะ
ครับส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่ปราสาทวินเซอร์ของอังกฤษเขาก็มีการจัดงานคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่3ราชินีคามิล่าและสมาชิกราชวงศ์คนอื่นๆไปร่วมชมคอนเสิร์ตด้วยพร้อมกับประชาชนอีกกว่า 20,000 คน สนามหญ้าของปราสาทวินเซอร์ถูกเปลี่ยนให้เป็นเวทีงานคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่เมื่อวานนี้นะครับเพื่อเฉลิมฉลองพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่3โดยมีนักร้องชื่อดังระดับโลกหลายคนมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นไลโอเนล ริชชี่ เคที่ เพอร์รี่วง Take That แล้วก็ยังมีนักเปียโนชื่อดังจากจีนอย่างหลังๆมาร่วมแสดงด้วย นอกจากนี้นะครับนักแสดงชื่อดังอย่างทอมครูซก็ได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษเซอร์ไพรส์ทุกคนในงานด้วยการส่งคลิปวิดีโอนะครับตอนที่เขาขับเครื่องบินรบแบบนี้
ค่ะ นี่
พร้อมกับฝากคำอวยพรมายังพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ด้วย
ค่ะ
ว่า Your Majesty
ค่ะ
you can be my wingman anytime คือเป็นประโยคเด็ดจากภาพยนตร์เรื่อง
ว้าว
Top Gun
นี่แล้วสุดท้ายนะคะก็มีการขับเครื่องบินโชว์นะคะคือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะใครที่ดูการถ่ายทอดสดนะคะหรือว่าแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่ไปอยู่ตรงนั้นซึ่งเชื่อว่าไม่ได้มีแค่คนอังกฤษแต่ว่าคนทั่วโลกเนี่ยก็ตีตั๋วนะบินไปคือเห็นบอกว่าโรงแรมที่กรุงลอนดอนเนี่ยเต็มทุกโรงแรมเลยนะคะคือน่าอิจฉาจริงๆทีนี้ในงานคอนเสิร์ตยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะคุณผู้ชมคือ
ครับ
Prince of Wales หรือว่าเจ้าชายวิลเลียมนะคะรัชทายาทลำดับหนึ่งแห่งราชวงศ์อังกฤษท่านก็ได้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปบนเวทีแล้วนี่เซอร์ไพรส์มากพูดตรงๆนะภาษาชาวบ้านเลยหล่อและเท่สุดๆนะคะก็ได้มีการมีพระดำรัสถึงพระราชบิดาก็คือ
ครับ
King Charles รวมถึง Queen Elizabeth ที่ 2 สมเด็จย่าด้วยนะคะแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับทุกๆคนที่ได้ยินเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมบางช่วงบางตอนไปฟังกันหน่อยค่ะ
As my grandmother said when she was crowned, coronations are a declaration of our hopes for the future. And I know she's up there, fondly keeping an eye on us, and she'd be a very proud mother.
For all that celebrations are magnificent, at the heart of the pageantry is a simple message: service. My father's first words on entering Westminster Abbey yesterday were a pledge of service. It was a pledge to continue to serve, because for over 50 years, in every corner of the UK, across the Commonwealth, and around the world, he has dedicated himself to serve others. Pa, we are all so proud of you.